สารคดีเทิดพระเกียรติชุดทศมัทมมาราชาสายทานพระเมตตาสู่แผ่นดินพระราชพิธีสมโพธเดือนและขึ้นพระอู่ตามโบราณราชประเพณีเมื่อสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณทรงจเจริญพระชนมายุได้หนึ่งเดือนพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สมเด็จพระบรมราชชนกทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม,ม่อมให้จัดพิธีสมโภพทเดือนและขึ้นพระอูณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตเมื่อวันที่15กันยายนพุทธศักราช2495โดยสมเด็จพระวชิรญานวงศ์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าทรงเป็นประธานเจริญพระพุทธมนต์ในเย็นวันที่14กันยายน เช้าวันรุ่งขึ้นจึงมีพิธีสงฆ์และพิธีพราหมณ์ในห้องพิธีเริ่มด้วยพอถึงพระเริกพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบาพิษทรงจรดพระกันบิดกริบพระเกศาทรงเจิมทรงผูกได้พระขวัญพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาพราหมณ์ประกอบพิธีลอยกุ้ง ปลาทองมะพร้าวเงินมะพร้าวทองลงในพระขันสาครและพระสงฆ์ถวายอดเรกถวายพระพรพระมหาราชครูเชิญเสด็จขึ้นพระอู่และเฮก่องเปิดศิวาลัยไกรล,ลาดตามประเพณีพิธีของพราหมณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงวางพระราชพันธุ์ลงในพระโอ่ตามพระราชประเพณีแล้วพระมหาราชครูเชิญสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ขึ้นพระโอ่แล้วพระบรมวงศานุวงศ์และข้าทูลละอ,องทุลีพระบาทเวียนเทียนครบรอบตามประเพณีมีการขับไม้มโหรีขับกล่อมถวายพระพรในวาระนี้ด้วย Thank you.